ยินดีต้อนรับสู่ช่วงสติลสปอร์ตครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่ สิบแปด นะครับวันนี้เราก็จะมารายงานผลบอลกันแบบครบทุกคู่นะครับเป็นเป็นการแข่งที่เรียกได้ว่าในทั้งสองวันเนี่ยของพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่ สิบแปด เนี่ยแข่งกันครบทุกคู่แล้วก็มาเริ่มรายงานตั้งแต่เรียงมาเลยครับคู่ที่เราจะรายงานกันนะก็คู่แรกก็จะเป็นคู่ระหว่างฟอเรสต์กับสเปอร์ครับฟอเรสต์ก็ชนะสเปอร์หนึ่งต่อศูนย์นะ ก็จะรายงานจะเป็นในการรายงานผลบอลแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลครับชนะแอสตันวิลล่าสามต่อศูนย์ คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธกับคริสตัลพาเลซครับบอร์นมัธเสมอกับคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อศูนย์คู่ต่อไปก็เป็นแมนซิตี้กับเอเวอร์ตันครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งก็คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมก็เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้หนึ่งต่อศูนย์แล้วก็คู่ต่อไปไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดครับเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์แล้วก็คู่ระหว่างเชลซีกับฟูลแลมครับเชลซีก็แพ้กับฟูลแลมไปสองต่อหนึ่งฟูลแลมก็สามารถเนี่ย เอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะฟูลแลมก็ชนะเชลซีไปสองต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ครับลิเวอร์พูลก็ชนะเลสเตอร์ไปสามต่อหนึ่งนะครับอะไรเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์สูงมากนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแหละมีโอกาสเป็นแชมป์สูงมากๆไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองผมบอกตรงๆเลยว่ามันมันชัดมากๆครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เรียกได้ว่ามาเหนือมากนะมาเหนือมากแล้วก็มีโอกาสเป็นแชมป์สูงนะถ้าไม่แชมป์ก็อันดับสองเท่านั้นครับไม่น่าจะลงไปอันดับสามแน่นอนแล้วก็คู่ต่อไปครับจะเป็นคู่ระหว่างแมนยูกับวูลแฮมป์ตันนะแมนยูกับวูลแฮมป์ตันเนี่ยวูลแฮมป์ตันก็สามารถชนะแมนยูได้สองต่อศูนย์ครับแล้วก็แมนยูเนี่ยโดนใบแดงนะสเปอร์ก็โดนใบแดงครับแอสตันวิลล่าโดนใบแดงแล้วก็นิวคาสเซิลก็สามารถชนะแอสตันวิลล่าสามต่อศูนย์นะเพราะว่าแอสตันวิลล่าโดนใบแดงด้วยครับทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยเสียเปรียบมากแล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ทั้งสองทีมฟอร์มดีฟอร์มแรงแต่ก็ได้แบ่งกันไปคนหนึ่งแต้มครับสำหรับไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดคู่สุดท้ายก็จะเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับอิปสวิชนะครับอาร์เซนอลกับอิปสวิชทาวน์อาร์เซนอลก็สามารถชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะไปขึ้นไปรั้งอยู่อันดับสองของตารางนะแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นอันดับหนึ่งครับเชลซีเป็นอันดับสามนี่คือสามทีมที่จะ ลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในในฤดูกาลที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะเราก็มาดูรายละเอียดแมตช์ครับรายละเอียดแมตช์ของคู่ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์นะลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์เนี่ยมีมีแต่ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์เนี่ยจบเก้าสิบนาทีเนี่ยก็มีสกอร์สามต่อหนึ่งลิเวอร์พูลก็ชนะสเปอร์ สามหนึ่ง นะแล้วก็รายละเอียดแมตช์รายละเอียดการแข่งครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงสิบเก้าครั้งเลสเตอร์มีโอกาสยิงสี่ครั้งลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบเจ็ดครั้งเลสเตอร์ยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งลิเวอร์พูลครองบอลหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลสเตอร์ครองบอลสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์การส่งบอลของลิเวอร์พูลหกร้อยสี่สิบเก้าครั้งการส่งบอลของเลสเตอร์สามร้อยสิบครั้งอัตราการส่งบอลแม่นยำของลิเวอร์พูลเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อัตราการส่งบอลแม่นยำของเลสเตอร์เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ลิเวอร์พูลฟาวล์สิบเจ็ดครั้งเลสเตอร์ฟาวล์ห้าครั้งลิเวอร์พูลสามใบเหลืองเลสเตอร์สองใบเหลืองลิเวอร์พูลศูนย์ใบแดงเลสเตอร์ศูนย์ใบแดงลิเวอร์พูลสามล้ำหน้าเลสเตอร์สองล้ำหน้าลิเวอร์พูลเตะมุมสิบสี่ครั้งเลสเตอร์เตะมุมหนึ่งครั้งนี่คือรายละเอียดแมตช์ระหว่าง การแข่งขันสำหรับทีมลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับสกอร์ก็จบกันไปสามต่อหนึ่งนี่คือการรายงานผลบอลพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่ สิบแปด นะ เป็น matchday ที่เรียกได้ว่านี่ใบแดงว่อนครับคือเป็น matchday ที่เดือดมากทุกทีมต่างอยากได้แต้มอยากได้ไปสู่ในอันดับที่มันดีกว่านี้แล้วก็ไปเพื่อลุ้นรางวัลในการเวลาที่แข่งมันจบฤดูกาลไปจะได้เงินรางวัลนะแต่ว่าทั้งสองทีมเนี่ยทุกทีมทุกคู่เนี่ยในวันนี้เนี่ยมันแข่งกันแบบสุดลิ่มที่ประตูมากแข่งกันดุเดือดมากก็ทำให้มีใบแดงอะไรเกิดขึ้นนี่เรียกได้ว่าเยอะมากแล้วก็ใครที่ติดตามชม matchday เนี่ยผมว่าเป็น matchday ที่คุ้มค่ามากนะครับสำหรับการติดตามวันนี้ก็การรายงานผลบอลก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รูปเคลื่อนไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ